ที่เรื่องของทางมหาเถรสมาคมกันบ้างนะครับที่ทางด้านโฆษกมหาเถรสมาคมนั้นก็ออกมายืนยันว่ามหาเถรสมาคมไม่มีการทบทวนมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ผ่านมาที่มีมติไม่ให้พระธัมมชโยต้องอาบัติปาราชิกพร้อมเตือนคณะกรรมการปฏิรูปพระพุทธศาสนาด้วยครับ พระพรหมเมธีโฆษกมหาเถรสมาคมนะครับยืนยันว่าในการประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้ได้มีการรับรองผลการประชุมมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ผ่านมาที่มีมติไม่ให้พระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดธรรมกายต้องอาบัติปาราชิกตามพระลิขิตของสมเด็จพระพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมกับย้ำว่ามติของมหาเถรสมาคมครั้งที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วไม่มีประเด็นใหม่ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม นอกจากนี้มหาเถรสมาคมยังได้สั่งการให้เจ้าคณะผู้ปกครองจังหวัดนครปฐมเรียกพระพุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยมาพูดคุยกรณีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมติของมหาเถรสมาคม ทั้งนี้พระพรหมพระพรหมเมธีนั้นยังได้ชี้แจงด้วยนะครับว่าการพิจารณาว่าพระธัมมชโยต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ต้องมีการตั้งเรื่องตามขั้นตอนของมหาเถรสมาคมคือองค์คณะผู้ปกครองจังหวัดต้องส่งเรื่องเพื่อพิจารณาเข้าสู่วาระการประชุมหลังจากมีผู้ร้องเรียนให้ตรวจสอบแต่ขณะนี้พระพุทธอิสระยังไม่ได้มีการร้องเรียนต่อองค์คณะผู้ปกครองจังหวัดซึ่งหากไม่มีการร้องเรียนประเด็นใหม่ให้ตรวจสอบทางมหาเถรสมาคมคงยืนยันตามมติเดิม ส่วนกรณีที่คณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติได้หารือถึงการตรวจสอบทรัพย์สินของกรรมการมหาเถรสมาคมนั้นพระพรหมเมธีเห็นว่าเท่ากับเป็นการตรวจสอบศรัทธาของประชาชนต่อพระชั้นผู้ใหญ่เพราะกรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูปต่างบวชมาเป็นเวลานานโดยมีลูกศิษย์และคนศรัทธาจำนวนมากซึ่งหากเกิดการตรวจสอบขึ้นจริงอาจจะทำให้ลูกศิษย์ของกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรืออดีตนายกรัฐมนตรีไม่พอใจจึงอยากจะให้พิจารณาให้รอบคอบ จากนี้นอกจากนี้นะครับที่ประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้เองยังได้มีมติตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามข่าวสารของคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพระพุทธศาสนาและร่างพระราชบัญญัติอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิดเพื่อรายงานต่อมหาเถรสมาคม